สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่อยากจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขาชอบสิ่งใดในตัวเรา การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไอไม่ได้เช็คพลังงานของคุณนะคะ เราก็มาเจาะกันเลย เช็คบ้างไม่เช็คบ้างเนาะถ้าปกคลิปดึงดูดคุณเข้ามาเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้แล้วกันเนาะ ใบแรกนะคะ Tower ใบสอง Strength แล้วก็มาราชาถ้วยสิบเหรียญ King ไม้หกเหรียญ Tower ขยายได้ สามดาบ นะคะ Tower ขยายได้สามดาบเนี่ยเขาชอบสิ่งใดในตัวคุณ ชอบเนาะ ไม่ได้ตีไปในด้านของ Negative ตีไปในลักษณะ อันดับแรกเลยไอเดียเจ๋ง ความคิดพลังงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คือมันมีไพ่คิงไม้ด้วยอะในตัวคุณอะ อ่าแล้วก็มีสิบเหรียญมีไพ่ positive อะไอก็เลยให้ในลักษณะของ พลังงานในด้านของความคิดสร้างสรรค์ พลังงานในด้านของการที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะแบบคนอื่นเขาไม่กล้าทำอ่ะ คนอื่นเขาแบบเอามือกุมปาก เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย เฮ้ย ถ้าเป็นฉัน ฉันไม่กล้าทำนะ ฮะคุณ คุณน่าจะประมาณว่ารู้ว่า แบกรับปัญหาได้ อะไรจะเกิดก็เกิดอ่ะ อืม ไม่ใช่คนที่จะอยู่กับสิ่งที่มันจำเจหรือว่าเสถียรตลอดเวลานะคะ เชื่อในการเปลี่ยนแปลง เขาชอบ นะ รับมือกับปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงได้ สามดาบเนี่ยตรงตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่ตรงใจโดน ทำอะไรก็ มีความรู้สึกว่าถูกใจเขาไปหมด เขาคาดไม่ถึงนะ อืม เป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึก คนคนนี้น่าจะชอบอะไรที่ตื่นเต้นน่ะ คาดไม่ถึง ทำอะไรที่เซอร์ไพรส์เขา <laughs> คือเขาต้องแบบจะบอกว่าจุกอกก็ไม่ใช่ คือไม่คิดว่าคุณจะ ไม่คิดว่าคุณจะกล้า <laughs> แต่เขาชอบไหน มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวก็ได้นะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับ การเปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันนะ ไม่ไม่เหมือนเปลี่ยนแปลงแบบ The Death นะคะ เปลี่ยนแปลงแบบ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้หรอ <laughs>
อ่าบางทีคุณอาจจะกล้าเป็นคนที่กล้ายอมรับกับความเจ็บปวดกล้าพูดตรงๆกล้าพูดว่าตัวเองมีสิ่งไม่ดีตรงนี้กล้าพูดในแบบด้าน dark ของตัวเองหากเป็นเขาเขาคงไม่กล้าหากเป็นคนอื่น คงไม่กล้ามีก็บอกว่ามีไม่มีก็บอกว่าไม่มีอย่างเงี้ยมัน มันเข้าข่ายแบบประทับใจเลยนะพลังงานแบบเนี้ย คุณอาจจะเคยมีเรื่องเจ็บปวดมีเรื่องราวทุกข์ใดๆในชีวิต แต่เขาไม่คาดคิดว่าคุณจะกล้าเปิดเผยให้เขาได้รับรู้หรือเปล่า แบบนี้ค่ะเขาชอบใน พลังงานแบบนี้ของคุณ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบ พูดไปเรื่อยหรือ เปิดเผยความลับของตัวเองให้คนอื่นฟังไปเรื่อยไม่ใช่แบบนั้นว่ามีพลังงาน สเตรงมาคุมพลังงานของคิงไม้มาคุมไว้อยู่นั่นก็คือว่า ถี่ถ้วนแล้วคิดดีแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง นะสเตรงแล้วก็มีสีไม้เนี่ย คุณอาจจะเคยผ่าน ความเจ็บปวดผ่านความ ทุกข์ความสาหัสทรมานนะแต่คุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งตัวเองด้วยตัวของตัวเอง สีไม้เนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ด้วยความอดทนกล้าหาญเข้มแข็งคุณเป็นคนที่อดทนกล้าหาญเข้มแข็ง นะคะสิ่งที่เขาชอบอะแต่ว่ามีความนุ่มนวล คุณมีความนุ่มนวลมีความอ่อนโยน ไม่น่าจะใช่คนที่พูดเยอะแต่จะ แต่จะพูดเก่ง เฉพาะ สถานการณ์ที่มันจำเป็น สิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบแผนงานพรีเซนต์งานอะไรอย่างเงี้ย หรือเจอคนที่ใช่หรือแบบระบาย บางสิ่งบางอย่างกับคนที่ไว้ใจกล้าที่จะพูดความลับของตัวเองกล้าที่จะ มันระบายให้ให้เขาฟังแบบนี้ก็ยังได้ กล้าหาญมั่นคงอบอุ่น สร้างความสุข คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้ว ได้พลังงานความแกร่งและความสุข ก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ Tower สามดาบเนี่ย ถ้าใช่อะนะ ผ่านจุดที่ผ่านจุดอับแสงตอนตอนนี้เป็นจุดที่แบบแสงแสงส่องมาทางคุณน่ะ คุณสร้าง คุณเป็นคนที่ก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองคุณเป็นคนที่ล้มแล้วลุกแล้วยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง คิงถ้วยกับสามถ้วยเนี่ยไอให้ความรู้สึกที่วุฒิภาวะทางอารมณ์สูงนะฉลาดทางอารมณ์ ก็ยอมรับว่าฉันเป็นแบบนี้แต่ฉันก็สามารถแบบปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นแล้วมีความสุขได้ฉันไม่ได้ดิ่งดำดิ่งไปในด้านของความทุกข์ความเศร้าอย่างเงี้ย ตรงกันข้ามรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจคนที่ อาจจะมี ประสบการณ์เดียวกันด้วยซ้ำ คุณไม่ใช่คนที่ชอบซ้ำเติมใครนะ เห็นใจเมตตานะคะเป็นคนที่ สามารถที่กอบกู้บรรยากาศแบบ แย่ๆได้อะ <laughs> ถ้าไปงานสังสรรค์หรืองานอะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ ทำให้งานไม่กร่อยนะคะให้คนเขาได้ร่วมสนุกสนาน กันดึงดึงความสามัคคีนะคะ ดึงความสนุกเข้ามาอยู่ในงาน นะให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีความตึงเครียดไม่มีพลังงานทะเลาะนะทะเลาะเบาะแว้งกัน สิบเหรียญสิบไม้เนี่ยเป็นคนขยันไหมรับค่าถ้าเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบสูงอย่างเงี้ยก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวเองในระบบของการเงินคุณไม่ให้ใครยุ่งอ่ะ คุณจะจัดแจงจะดูแลเองนะคุณไม่ไว้ใจใครแล้วก็ไม่คิดว่าใครจะบริหารได้เก่งเท่าคุณอ่ะคุณเป็นคนที่แบ่งสัดแบ่งส่วนนะคะได้ดี นอกจากจะเป็นการรับผิดชอบในด้านของการงานแล้วน่าจะเป็นคนที่รับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยนะ กล้ากล้ารับผิดอย่างเงี้ยกล้ารับผิดชอบกล้ารับผิดอืม ทุ่มเท ทุ่มเท ต่อหน้าที่ของตัวเองแม้ว่าจะเหนื่อยสักแค่ไหน <laughs> ก็ตามนะ อืม ไม่กลัวความลำบาก เขาชื่นชอบตรงเนี้ยแล้วมันเป็นความลำบากที่บางคนทำงานมาแทบชีวิตแต่ให้คนอื่นไปเยอะโดยที่ตัวเองแบบ เหมือนมันเป็นผู้รับเหมาอะเหมาเองทั้งหมดเลย <laughs> ไม่ใช่รับเหมาแบบก่อสร้างอะไรนะบางคนอะนะเหมาแบกภาระคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วจัดแจงชีวิตตัวเองไม่เป็นจัดแจงการเงินไม่เป็นพอสุดท้ายท้ายสุดก็ไม่เหลืออะไรนั่นไม่ใช่คุณแต่ของคุณนี่คือเป็นถ้าหากเป็นผู้รับเหมาจริงๆอะนะ คุณจะเป็นคนที่แบบดูแลนะบัญชีเองค่ะต้องมีรายรับรายจ่ายที่แบบมันตรงไปตรงมามันก็มีหยวนหยวนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า โดย คือจะไม่มีใครกล้าที่จะ คอร์รัปชันคุณอะไม่มีใครกล้าแหย่มคุณเลยคุณเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนเป๊ะรู้เก่งทุกอย่างเลยสิบไม้เนี่ยรู้เยอะนะแล้วมาคิงไม้อีก เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ามีพลังนะเป็นคนที่มีพลัง มีอำนาจบารมีในตัวนะ ราชาถ้วยราชาไม้นะคะคิงถ้วยคิงไม้เนี่ย บทจะ action เนี่ยก็โอ้โหโดนใจมีเสน่ห์เหลือเกินนะมีพละกำลังที่ดูไปทางไหนนะจะ มุมซ้ายมุมขวานะถ่ายรูปได้ทั้งทุกมุมนะไม่ต้องแบบสี่สิบห้าองศาเฉพาะด้านนี้อะไรเงี้ยนะไม่ใช่คนมีเสน่ห์เป็นพลังงานอยู่ในตัวเสน่ห์คุณออกมาจากภายใน คำพูดด้วยคิงถ้วยนะสุภาพอ่อนโยนด้วยอารมณ์ด้วยพูดนะคะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมีความเมตตาธรรมแล้วก็จัดการเองลุยเองด้วยคิงไม้เนี่ยนะ คือเหมือนไม่ใช่ว่ากระโดดไปทำทุกอย่างหรอกแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะนั่งเฉพาะบนบัลลังก์อ่ะ ไม่ใช่เฉพาะสั่งการอ่ะ อ่า จะมีความกระตือรือร้นจะชอบไปดูไปทำไปหยิบจับนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบความเร็วด้วย คิงไม้แปดไม้เนี่ยชอบอะไรที่เป็นระบบระเบียบ คิดไวทำไว สื่อสารนะคะสื่อสารไว หากให้คุณได้จับใจความนะคะคุณจะเป็นคนที่จับใจความได้กระชับ แล้วก็มีแต่เนื้อหาสาระดีๆคุณเป็นคนที่ ไอมีความรู้สึกว่าเขาถูกใจ คำพูดของคุณ มันดูมีจังหวะจะโคน มันดูแบบเร็ว มันดูกระแทกก็จริงแต่ในเรื่องเนื้อหาสาระที่คุณน่าจะสนใจ คุณสนใจอันไหนคุณจะเจาะ คุณจะเจาะสิ่งนั้น แต่คุณจะนิ่งฟัง อันไหนที่แบบควรนิ่งควรฟังเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นผู้ที่ผู้ถามผู้ซักถามที่ดีอ่ะ บทจะถามก็ถามจนแบบ เอาแบบจนละเอียดทะลุปรุโปร่ง บทจะนั่งฟังก็เหมือนกับว่า ไม่มีใครอยู่รอบตัวเขาเลยเหรออะไรเงี้ย เงียบฟัง แต่พร้อมลุยนะ คุณเป็นคนพร้อมลุย คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร นะคะ แล้วก็เขาชอบที่คุณเป็นคนที่รู้จักให้รู้จักแบ่งปันด้วย เหมือน เหมือนพลังงานคนที่ยิ่งให้ยิ่งได้นะ ที่เขามอง ไม่ใช่แค่ในลักษณะของแบ่งปันข้าวของ เครื่องใช้หรอก ในด้านของกำลังใจ พลังงานดีๆ ความรู้ความสามารถก็เช่นกัน คุณมีความเป็นธรรมในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะคะ ยืนหยัดต่อสู้ เพื่อสิ่งที่ เพื่อหน้าที่อ่ะ ถ้าได้รับหน้าที่ ได้รับ ภาระหน้าที่มาให้รับผิดชอบนะคุณคุณเต็มที่เลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องต้องการให้ใครมาปกป้องดูแลตัวเองอะพลังงานเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้ว เป็นคนที่แถมแบบ ดูแลคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ ไม่ได้รอให้ใครมาประคบประหงมหรือดูแลตัวเองเลย บางทีนะเผลอๆเขามองว่า คุณน่าจะเป็นฝ่ายให้ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะให้ไม่ใช่ให้เขาหรอก อาจจะให้หรือช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรใดๆ เพราะมองว่าตัวเอง มีมีพอที่จะ support ตัวเอง แล้วก็พอที่จะช่วยเหลือผู้อื่น จิตใจดี จิตใจบุญ เป็นคนแกร่งนะไอมีความรู้สึกว่าเขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณ คือ ไอเห็นความ เอ่อ ความแข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายใน นะคะไม่ใช่แบบอ่อนนอกแข็งใน หรือว่าแข็งนอกอ่อนในนะ แต่เป็นคนที่ เข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน ทั้งสปิริตจิตวิญญาณของคุณน่ะ คุณผ่านวิกฤตได้มาด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของตัวเอง คุณสู้ด้วยการแบกภาระทั้งด้าน จิตใจนะสามารถแบกสิ่งหนักๆได้ ในด้านของร่างกาย physical อย่างเงี้ย คุณก็ดูแลตัวเองเป็น คุณมีการพักผ่อนนะเพื่อที่จะมาลุยงาน มาตะลุยงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการ แบกหามนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปดีแล้วล่ะ ไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสนะ <laughs> มาทำงานตรงนี้ก็เหมือนได้ออกกำลังหรือเปล่านะบางคน แล้วคุณเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ด้วย สมดุลอารมณ์ตัวเอง สมดุลทั้ง การใช้ชีวิตเป็นผู้ให้เป็นผู้รับ เป็นผู้ที่ยืนหยัด กับ สิ่งที่ตัวเองรักหรือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาปกป้องตัวเองเป็น ดูแลการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองเป็น ทำงานเก่ง ทำงานหนัก ทำงานได้หลายหลายอย่าง เป็นคนขยันขันแข็ง อืม นี่สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ หากเป็นลีดก็เป็นลีดที่ ดูเหมือนเขามองคุณมีศักยภาพจริงๆ ไม่ได้ไม่ใช่ได้ตำแหน่งนี้เก้าอี้นี้มาเพราะเส้นสายเพราะพรรคพวก มาด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆเลย นะคะสิ่งที่เขามองที่เขาชื่นชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ